เอาเลยครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าโปรแกรม Action นั่นเอง ซึ่งโปรแกรม Action ตอนนี้นะครับลดราคาใน Steam นะเหลือ 79 บาทหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน75 บาท ไม่ใช่ 79 75 บาท 80 สตางค์นะครับ แล้วก็ราคาเต็มมันเนี่ย 379 ซึ่งแพงมาก แล้วผมก็ซื้อราคาเต็มด้วยประเด็นนะ และตอนนี้คือมันลดราคาไป 80% ถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ คือไม่เป็นไร ถือว่าซื้อก่อนได้ก่อนทำใจไปแค่นั้น <laughs> โอเค ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราจะเห็นคำว่าโหมด จะมีโหมดเกม โหมดหน้าจอ หน้าต่าง พื้นที่ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ซึ่งโหมดเกมเนี่ยก็คือแน่นอนตามชื่อเลยคือหน้าจอเกม มันจะอัดแต่เกม เราจะกดแท็บออกไปเปลี่ยนหน้าต่างอะไรยังไง มันก็จะเป็นอัดคลิปเกมเราเหมือนเดิม ส่วนหน้าจอก็คืออัดทั้งหน้าจอ ทั้งหน้าจอเลย คือถ้าเราเปลี่ยนแท็บระหว่างอัดคลิปอะไรแบบนี้เขาก็จะเห็นหมดเลยนะครับ แล้วก็หน้าต่างก็คือพวกแบบว่าเขาเรียกยังไงอะอธิบายไม่ถูกอะเป็นหน้าต่างพวกโปรแกรมที่เราเลือกอะพวกสมมุติ Google Chrome อะไรแบบนี้ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับ ส่วนพื้นที่ก็คืออัดตามเฉพาะพื้นที่ที่เราเลือกตามช่องสี่เหลี่ยมนี้เลยนะ ซึ่งเราไม่ใช้อยู่แล้ว <laughs> นะ อุปกรณ์ก็คือพวกกล้องพวกอะไรอ่ะ พวกกล้องอะไรพวกนี้แหละครับนะ จะเป็นอัดแยกออกมาอีกที ซึ่งเราก็แสดงตัวอย่างได้ตามตรงนี้เลยนะ นี่เหมือน OBS เลยนะ แต่ว่าผมคิดว่ามันดีกว่า OBS สำหรับเฉพาะการอัดคลิปนะ live stream ต้องยกให้ OBS โอเค อย่างแรกนะครับ รูปแบบไฟล์ก็คือ MP4 นั่นเองนะ ใครจะเลือกเป็นอะไรแล้วแต่เลย แต่ผมจะเลือกเป็น MP4 นะ เพราะมันง่ายดี <laughs> ส่วนการเร่งความเร็วของฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นการ์ดจอ NVIDIA นะครับ HDR10 อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าปรับไปแล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้ไม่แน่ใจผมใช้เป็น NVIDIA อันนี้แล้วกัน ตั้งค่าตรงนี้ก็จะปรับเป็น GPU ในการอัดคลิป หรือจะปรับเป็น auto ก็ได้นะ ขนาดวิดีโอก็เป็น 1080p นะ ถ้าใครจะอัด 2K 4K อะไรพวกนี้ ก็แล้วแต่เลย ซึ่งผมอัดเป็น Full HD อยู่แล้วนะครับ ต้นฉบับนะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นต้นฉบับ หรือปรับเป็น 16:9 อันนี้ก็แล้วแต่เลย แต่ผมจะปรับเป็นต้นฉบับนั่นเอง frame rate ของวิดีโอนะครับ 60 เฟรมอยู่แล้วนะ ในการลง YouTube แต่ถ้าใครเป็นสาย highlight slow motion อะไรพวกเนี้ย ก็ปรับเป็น 120 หรือว่า 240 หรือว่า 360 ก็ได้ ถ้าคอมแรงนะ อันนี้ต้องบอกว่าถ้าคอมแรงนะครับ ข้างหลังนี้ก็ปรับเป็น VFR นะ อัตราเฟรมแบบแปรผัน หน้าจอที่ใช้งานอยู่ก็คือเลือกหน้าจอที่เราใช้ ใครมี 2 จอก็เลือกจอที่เราจะอัดคลิปนั่นเองนะครับ ซึ่งผมมีจอเดียวก็คือจออันนี้ ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์เสียงหลัก ก็คือเสียงเกมเสียงอะไรต่างๆนานาที่อยู่ในคอมของเราเนี่ยนะ ก็ปรับเป็นค่าเริ่มต้นก็ได้ หรือจะปรับเป็นหูฟังอะไรพวกเนี้ยที่เราใช้แอปพลิเคชันก็สามารถเลือกได้นะ ว่าจะเป็นโปรแกรมพวกเกมอะไรเลือกได้หมดเลย ซึ่งผมจะปรับเป็นค่าเริ่มต้นของระบบแล้วกันนะ ส่วนไมโครโฟนก็ปรับเป็นไมโครโฟนของเราเลยนะ ใครที่ใช้ NVIDIA Broadcast อยู่ก็ปรับเป็น NVIDIA Broadcast ได้ ซึ่งผมไม่ใช้แล้วกันลืมบอกเลยนะว่าปริมาณเสียงของพวกเสียงในระบบเนี่ย ผมจะปรับไว้ 80% ส่วนไมค์ผมจะปรับไว้ 100% นะครับ เพราะว่าถ้าปรับมากกว่านี้เวลาเราพูดเสียงดังๆเนี่ย ไมค์มันจะแตกนะ เสียงในคลิปอะมันจะแตกนะครับ เพราะมันเสียงมันดังเกิน ไมค์ตรงนี้มันก็ปรับตั้งค่าได้นะ ว่าจะให้เป็นสตูดิโอหรือว่าเสียงไปด้านซ้ายกับด้านขวา อะไรจะดังกว่ากันอะไรแบบเนี้ย โหมดการบันทึกก็ปรับเป็นบันทึกตลอดนะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมบันทึกไมโครโฟนลงใน track เสียงแยกนะ เวลาอัดคลิปจะได้มี track เสียงเกมกับเสียงพูดของเรานั่นเอง ส่วน <coughs> การลดเสียงรบกวนเนี่ย ถ้าใครมีเสียงรบกวนเยอะก็ปรับติ๊กตรงนี้ได้ แต่ผมไม่ติ๊กนะ เพราะมันจะทำให้เสียงแบบมันลดคุณภาพลงอะ่ะ แต่ถ้าใครใช้เสียงใช้ไมค์ dynamic เนี่ย ไม่ได้ใช้ไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ย ไม่ต้องปรับนะ เพราะไมค์ dynamic เนี่ยมันตัดเสียงรบกวนได้ดีอยู่แล้วนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะ ก็คือเสียงของระบบพวกเสียงเกมแยกออกมาอีกทีนึงอ่ะ มันก็เหมือนกับอันแรกนั่นแหละครับ แต่ว่ามันแยกออกมาอีกที สมมติอยากได้ track เสียงเพิ่ม <laughs> สำหรับใครที่อยากได้ track เสียงเป็นเพิ่มมาอีกอันนึงอ่ะ ก็ติ๊กไว้ แต่ผมไม่ติ๊กแล้วกัน เว็บแคมอันนี้ใครมีกล้องก็เลือกกล้องของเรานะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องติ๊ก overlay นี่ก็คือเหมือนแบบเอาไว้แสดง overlay สปอนเซอร์อะไรพวกนี้เวลา stream แต่เราไม่ได้ใช้อันนี้ stream อยู่แล้วไง เราก็ไม่ต้องใช้ overlay อันนี้ก็ได้ พวกใส่รูปภาพอะไรพวกนี้ เราไม่จำเป็นนะครับ อะไรที่เหลือก็ไม่ต้องติ๊กเนาะ ไม่ได้จำเป็นอยู่แล้ว ต่อไปก็ live live นี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เสียง ก็เป็นอันแรกจะเป็นค่าเริ่มต้นของระบบนะครับ รูปแบบ output ก็เป็น WAV ไมโครโฟนก็บันทึกตลอดนะครับนะ บันทึกความเงียบอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ซึ่งก็ติ๊กติ๊กไว้เถอะนะ คือมันแปลไทยมาไม่ค่อยดี แนะนำให้ปรับเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ ภาษาอังกฤษมันง่ายกว่านั่นแหละ อันนี้ก็คือการแคปหน้าจอของ Action นะก็ปรับเป็น PNG แต่เราก็ไม่ได้ใช้อันนี้แคปอยู่แล้วละมั้งนะ อันนี้เปรียบเทียบอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ต่อมาก็เป็นตั้งค่ารูปฟันเฟืองนี่ ภาษาก็เป็นภาษาไทยนะ มันมีภาษาไทยแล้วนะ เมื่อก่อนมันไม่มี แต่ผมแนะนำว่าให้เป็น English นะครับ คือภาษาอังกฤษมันจะแปลไม่แปลมันจะไม่เหมือนมันจะง่ายกว่านะ ใช้ภาษาอังกฤษนั่นแหละดีแล้วนะครับ ขนาด UI ก็ปรับเป็น 100 นะ เพราะมันเล็กสุดละ 100 ใหญ่เกินกว่านี้ก็ไม่ดี เริ่มแอปพลิเคชันย่ออันนี้ไม่ติ๊กนะครับ จะติ๊กอันนี้อันที่ 2 ซ่อนหน้าต่าง Action จากเดสก์ท็อปเมื่อเริ่มบันทึก แล้วก็ติ๊กอันนี้นะครับ ซ่อนตัวอย่างในการบันทึกเมื่อเริ่ม stream ก็คือตัวอย่างก็พวกไอ้ตรงเนี้ยเห็นไอ้ที่เมาส์ผมชี้ป่ะมันจะปิดเอาไว้นะครับ จะได้ไม่ lag นั่นเอง เหมือนเวลาเราใช้ OBS เนี่ย มันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเราสามารถปิดได้นะ มันจะได้ไม่ lag ไม่กินสเปคเครื่องเรามาก ส่วนมาหมวดวิดีโอนะครับ ก็คือคุณภาพวิดีโอจะเป็นโคตรดี ถ้าภาษาอังกฤษจะเป็น Ultra นะครับ ผมถึงบอกไงว่าให้ปรับเป็นภาษาอังกฤษจะดีกว่า ปรับอย่างนี้ ปรับภาษาไทยแล้วมันจะเป็นแปลแบบเนี้ยแปลกๆนะครับ แทนที่จะเป็นสูงสุดนะ หรือว่าจะใช้ Ultra ทับศัพท์ไปเลย แต่มันแปลว่าโคตรดี แปลกดีเหมือนกัน ไม่เคยเห็น bitrate อันนี้ก็แล้วแต่เครื่องของเรานะ ถ้าใครที่คอมแรงก็ปรับเป็น focus bitrate แล้วปรับให้ bitrate แสนถึง120,000 200,000อะไรก็แล้วแต่ถ้าคอมแรง แต่คอมถ้าไม่ได้แรงมากก็ติ๊กออกแล้วมันจะเป็น 100% bitrate MP4 100% ให้ก็ตามมาตรฐานนะครับ ถ้าใครคอมแรงก็ปรับ focus bitrate นะช่วง output ก็เป็น limited นะครับ จะปรับเป็น full ก็ได้แล้วแต่ แต่ผมจะปรับเป็น limited เพราะมันเท่ดี ไม่แน่ใจว่ามันต่างกันเยอะไหมนะ <laughs> ส่วนต่อมาก็ติ๊กไว้นะครับ อันแรกก็คือใช้การบันทึกแบบ multi-core แล้วก็บันทึก cursor mouse ที่เหลือก็ไม่ต้องติ๊กแล้วนะครับ ต่อมาเสียงก็บันทึกเสียง แล้วก็ติ๊กอนุญาตการบันทึกเสียงหลายช่องทาง bitrate ของเสียงก็ 320 ถ้าใครไมค์ที่แบบว่าไมค์แพงๆเลยก็ปรับเป็น 512 ก็ได้นะครับ ซึ่งไมค์ผมมันก็ไม่ได้แพงไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ ก็ปรับเป็นแค่ 320 ก็พอ แต่แนะนำให้เป็น 320 นะ มันจะได้ชัดๆ bitrate ส่วน HUD อันนี้ก็คือเวลาเราใช้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรง ขวาบนนะครับ ก็จะปรับความทึบแสงให้สัก 65 ก็ได้ มันจะได้ไม่บางมาก หรือถ้าใครไม่อยากเห็นก็ปิดไว้เลยนะ ปิดตรงเนี้ย มันมีปิดป่าวะ มันมีปิดแต่ผมจำไม่ได้มันปิดตรงไหน <laughs> แล้วก็อย่าบันทึก HUD ในเกมและแอปพลิเคชัน ก็คือเวลาเราอัดคลิปอะไรพวกนี้2อันเนี้ยให้ติ๊กไว้ มันจะไม่อัด มันจะไม่ติดไอ้ขวาบนเนี่ย เป็นตัวจับเวลาอะไรพวกนี้นะครับ ส่งออก ก็ติ๊กอันแรกนะครับ แล้วก็ปรับเป็น NVIDIA ใครใช้ AMD ก็ปรับเป็น AMD เนาะ แล้วก็ส่งออก Cursor เมาส์ก็ติ๊กไว้นะครับ โฟลเดอร์ที่ส่งออก ก็ปรับเป็นโฟลเดอร์ที่เราต้องการ คีย์ลัดอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ความถนัด ของเราเลย ผมจะปรับเป็น F9 ตามปกติ ที่ทุกโปรแกรมอัดคลิปมันต้องใช้ F9 นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าโปรแกรม Action ที่ผมใช้อยู่นะ ก็สามารถไปซื้อกันได้ใน Steam นะ มันลดราคาอยู่ ผมแนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่าใช้พวก OBS อะไรพวกนี้มันก็ คือมัน สำหรับส่วนตัวคิดว่าคุณภาพไม่ได้เท่ากับ Action นะ คือยังไงจะบอกยังไงดีสำหรับส่วนตัวผมคิดว่ามันดีกว่านิดนึง นิดนึงนะครับ คือมันบั๊กน้อยกว่านั่นเอง นะ ถามว่ามีบั๊กไหมก็อาจจะมีบ้าง ไฟล์ทรงไฟล์เสียอาจจะมีบ้าง แต่มันก็ไม่ได้บั๊กเยอะเหมือน OBS นะ ไม่รู้ OBS คนอื่นเขาจะบั๊กหรือเปล่า แต่ผมบั๊กบ่อยมาก <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ แต่ผมมาสอนวิธีการตั้งค่าแค่นี้แล้วกันนะครับ โอเค ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมพูดอะไรมึนๆไปก็ขออภัยด้วย สามารถคอมเมนต์มาติเตียนได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ